จะพามาส้มหมักทั่วที่เขาปลูกมื้อนั้นได้สามวัน สามวันเกิดแล้ว แตกต้นแล้ว สามวันนะเนี่ยสามวัน
สองอาทิตย์ก็ได้คุณข้าง
ถั่วฝักยาวที่เราปลูกวันนั้น เกิดต้นแล้ว ต้นแล้ว วันนี้เรา เรามา ต่อเติมคอก ต่อเติมคอกใหม่ ขุดบ่อนี้เลิกมากเลย บ่อนี้เลิกมาก ขุดคลองน้ำ บ่อเลิกมากเลย บ่อเลิก พามาส้มบักทั่วที่เขาปลูกไว้นั่น ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวถั่วฝักยาว เกิดขึ้นมาแล้วถั่วฝักยาวของเรา ถั่ว ถั่ว วันนี้เขาไม่แอมคอกให้มันได้เป็นสิบ สิบสามบ่อแล้วนะ สิบสามบ่อ ขุดบ่อได้สิบสามบ่อ ได้สิบสองสิบสิบสามบ่อแล้วสิบสามบ่อ ถั่วฝักยาวเราปลูกวันนั้นเขียวมามากเลย ถั่วได้สามวัน สามวัน เปิด บ่อฮะ นี่มาแอมบ่อ ซื้อผ้าเขียวมาแอมบ่อไหม